เรานั่งตกปลากัน ฝนตกพรำพรำ หลายคันอยู่ เดี๋ยวรอชมผลงาน โอ้โห เร็วจังเลย ไม่ทันเลย พอแล้ว พอแล้ว มันอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบ <laughs> อยู่แล้วก็ค่อยหมุนมา พอสายแค่นั้น โอ้ย หลุมเอ้ย บอกว่าพอ มาแล้วตัวแรก ไซส์โลกว่า ตัวเดียวก็พอนึ่งแล้วเนี่ย หัวสั้น หัวสั้น ไซส์โล นี่ อยากกินปลาก็ต้องปลาวัด นี่ เฟี้ยวๆ คนเดียว นี่ ปลาจุ่ม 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 นี่กำลังเดือดเลย กำลังเดือด จริงๆ นะ มาคนเดียวนะ เครื่องปรุงพร้อม นอนอยู่เนี้ย นอนอยู่เนี้ย คืนนี้นอนอยู่เนี้ย ลมแรงด้วย เย็นด้วย โอ้โห นี่มาคนเดียว นี่ ปลาวัดไหม ปลาวัดไหม แต่มดวัดเองนะ ไม่ใช่ปลาวัดนะ มดวัดเอง โคตรเฟี้ยวอ่ะ คนเดียวอ่ะ อยู่ได้อ่ะ คนมันชอบอ่ะเนาะ ชอบจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้สักตี 3 ตี 4 ค่อยลุย ทัวร์ไม่เชื่อ มดอยู่ปิงนะเนี่ย แต่ที่เราตกอยู่ไอ้ตรงอันนั้นฝายล่างใช่ไหมฝายบนอ่ะ มันก็อยู่ข้างบนนิดนึงมดอยู่ข้างล่าง ติดวัด เพราะว่าวัดตรงนี้มันมีไฟไง มดนอนได้ไงมันคนเดียวจริง <laughs> ชอบจริงอะ อยู่คนเดียว กินแล้วก็นอนพรุ่งนี้ประมาณตี 3 ตี 4ลุย นี่